อ่ะหันมา นั่ง อ่ะหันมา เป็นอะไร แมว แมว จ้า จ้า อยากมาอยู่ใช่ไหม ไปเอาลูกมาไป ไปคาบลูกมานะ ไปคาบลูกมาอยู่นี่นะ ไปเร็ว ฮะ นะ เขาว่าไงเจ้าของเขาว่าไง ซีซ่าอย่ามาวิ่งไปวิ่งมานะใช่ไหม ไปหาอยู่แต่บ้านคนอื่นเขาว่าอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวก็ไปเอาลูกมาไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาไง น่ะไปเอาลูกมา เอาลูกมา ไปเอาลูกมา ฮะ ฮะ ไปเอาลูกมา ไปเอาลูกมาเลยจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมา จ้า แล้วเนี่ยมานั่งรอ ก็รู้อยู่ว่าไปทำงานแล้วเข้ามาละหมาไม่ว่าเหรอ ป้าทองว่าไหมยายทองว่าไหมฮะไม่ว่า อ้าวไม่ว่าเอาป้าทองให้เข้าเหรอ ป้าทองให้เข้ามาเหรอ เนี่ยไปทำงานกลับมามานั่งรอหิวข้าวหิวข้าวนะแม่ โอ้ หิวข้าวหิวข้าวนะแม่ โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาเอา เอา ขนูโอ้ย โอ้หนูขนู ดูหนูหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ ไปเอาลูกมาไหมไปเอาลูกมา เนี่ยเอาลูกมาจะเลี้ยงให้หมดเลย เอามาอยู่ในบ้านไปเอาลูกมาอยู่ในบ้านไป ฮะไม่เอา ไม่เอาแล้วไง มาเป็นแมวในบ้านจะได้กินข้าวเสมอภาคกันไง จานใครจานมันเนี่ย หนูเข้ามาแย่งเขาอย่างนี้นะ เขาก็ไม่ชอบใช่ไหมคุณเมลีอ่ะ คุณเมลี คุณเมลี คุณเมลีมาแล้วเนี่ย คุณเมลี เดี๋ยวนะคุณเมลีอยู่ไหน คุณเมลี ใช่ไหม คุณเมลีเขาก็ไม่ปลื้มไง กินน้ำซุปเหรอ อร่อยไหมน้ำซุปอ่ะ อร่อยไหม อ่ะอันนี้ทำให้
อีกสักหนึ่งเมนูค่ะ
อันนี้อ่ะ เนี่ยของเมลีเขาเนี่ยกินของเมลีอ่ะ อ่ะ
ชอบซีซ่าฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่ะเร็ว
ถ้าใคร
อ่ะเสร็จแล้ว
อยากจะลงโฆษณา
อ่ะ กิน
หรือว่าอยากจะให้ค่าอาหารแมวให้อาจซื้ออาหารมาฝากแมวนะคะ
กินแล้วก็ไปคาบลูกมาไม่บอกว่าไปเอาลูกมา
ดูที่ ใต้คลิปนะคะ จะมี ID Line นะคะ ID Line นะคะ เราขอแค่อาหารแมวค่ะ ไม่ได้อยากได้เงินนะคะ ใครที่จะบริจาคอาหารแมวติดต่อมาได้นะคะ แล้วยังมีแมวอีกเยอะนะคะที่ต้องการอาหารขอบคุณค่ะ ติดต่อโฆษณาหรือว่า จะบริจาคอาหารแมวมี ID Line นะคะ